이건 Hey wait, come on love see. 아무래도 이거는 이거는 It must be L O V E 백 퍼센트 sure of that. I want you really I'm
นักฆ่าที่มีภาพลักษณ์ เฮ้ยขึ้นรถดีกว่า
เวลาเสื้อรองเท้าเด้อดูเด้อแหลนไปนะมึงนั้นน่ะเด้อ
วันนี้จะทำรถให้เป็นสีแดงเหมือนเลือด
ยามที่เจ็บมันงอดเด้อดูเด้อ
ชอบจังเลย แต่ ทำไมเสียงฉัน เปลี่ยนไป ในตอนนี้ล่ะ ไม่นะ โอ๊ย ปวดหัวไปหมดเลย ทำยังไงดีเนี่ย เออเออขอโทษนะคะ คือหนูไปไม่เห็นเอง <coughs> พี่ช่างคะ ขอนะคะ เอารถสีแดง ฉันเป็นนักฆ่าแท้ๆแต่กับเสียงน่ารัก
อย่าไปดู อย่าไปดู
จอดไว้ไปดีกว่าวันนี้
มามาอยู่กับพ่อเลยมา
ต้องขึ้นบ้านไป และไปเปลี่ยนเสื้อ โอ้ย เปลี่ยนเป็นสีแดง
นะ
ดีไหมหนอ
กินหน่อยอยากกิน
ไม่ดีกว่า
พ่ออยากกินเนาะ
ไม่อยากเปลี่ยน
มันน่ามันน่าจะหวานดี
เป็นสีแดง
ขอชิมหน่อยเนอะ
เปลี่ยนเป็นชุดอื่นเลยดีกว่า
พ่อหนุ่มซื้อมาแล้ว ไปไหนซื้อกินไหนบ้างเลย
เสร็จ เรียบร้อยแล้วทุกอย่างของฉันต้องเป็นสีดำเท่านั้น
ซื้อหอดไป
เพราะนักฆ่า
คือ แวะไปส่งพอในวัด
อย่างฉันอะ ต้องเอาสีดำ
กินแล้วจะกินอิ่มแล้วจะแวะไป ไม่ แล้วจะไปร้านเธออีก
ไปหาแฟนดีกว่า
ร้านโทรศัพท์
ยายกินก๋วยเตี๋ยว
ร้านโทรศัพท์บอก
ยายกินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวพร้อม
โอ้ยแดดแรงจัง
แล้วก็ไปอยากลงหา
อืม ขนมที่ใจดีแถวะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปดีกว่า รอให้สักสองสามนาทีแล้วค่อยไป
ขนมใจดีมากๆ
ก็ได้ ยืนรอไปหลายนาทีเลย
อืม
โอ้ยยังร้อนเหมือนเดิม
มั่งมั่งไหนเยอะ
ตัวไหนน้องโบอัพโหลดลง YouTube แล้วน้องโบก็ลบออกจาก เครื่องด้วยเลยนะ
ไปและขึ้นรถก่อน
มันช้า โอ้รถสวยจ้า
พี่ขอ ต้องมามาดูสิโล
แมงเมานะมันอยู่น้ำเสานี่
ใช่ไหม
อะไรเนี่ย
อืม
หมอ
แต่ง
อืม
พามันนอนแล้วหนู
ตัวเป็นแบบนี้อีกแล้วงั้นเหรอ
นอนมาพามแล้ว
ปะโถย
อืม
บินบินกันใช่แล้วเนี่ยมัน
นี่คุณคะ
ครับ
แต่งตัวแบบนี้มันก็ไม่ได้นะ
มันเห็นไฟซีหน่อย
อืม
มันแดงให้ว่าเด็กอะ
อ่ะ ผมขอโทษเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนตัวเป็นสีดำหรือ
บินบินไปมา
เออ
สีแดงดี
ก้นพ่อก้นแม่มาเนี่ย
สีดำ
เข้าไปอยู่น้ำยายบ่
เอ๊ะไม่เอาดีกว่าค่ะ สีแดงเหมือนเลือด เอ้ย สดใสดี เออโอเคที่รัก
แล้วพ่ออยากอัด
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนสีแดงก่อน
สอนพ่อ
โอ้ยต้องรีบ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 แล้ว
แค ทหนูจะมา อะไรลูก
โอ้ยที่รักฉันเป็นอะไรเนี่ย
ข้าว
อยู่ดีๆก็พูดเรื่องเลือด
ว้าว
นะอย่าร้องไห้
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เร็วหลาย
โอ้ยสีแดงทำไมอันนี้เหมือนเลือดจังเลย
เพราะหนูไม่ได้ตั้งใจ ไปตักใหม่ปะ
อืมนี่ไปเฮ็ดอัน
โอ้ยบักแนว
ไปไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
จอยเอาแคทไปแน่
มาแล้วคร
คิดก่อนั
บ
จอยเอาบักแคทไปแน่นี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
กินข้าว บ่
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ ไปตาม เดี๋ยวคุณน่ะ
ป่า
ต้องพาฉันไปเที่ยวนะ
กลางมีหลายบ่เนาะ
เออโอเคครับ
ป่าแห่งนี้ดี
ไปค่ะ
โอ้ตอนรีบรีบเร็วตอนนั้นเป็นเดียว ประมาณพอ
จะพาฉันไปไหนเนาะ
ทำไม อืม แค่เลย
ผมไม่รู้ฮะ
มันไม่ได้
ไม่เห็นมันตายเป็น
ต้องขับไปต้องขับไป
ทำไมเนี่ย
ไปซื้อของกินก่อนไหมคุณ
ที่เขาไปรีบมาเลยเลยโอ้
ค่ะ ซื้อของกิน
ไทยบ่ มันมีสวยเลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณรอผมอยู่ตรง
มันโทรเนี่ยมันโทรอะไร
อืม
นี้ก่อนนะ
ปลายมันแบบน้อง
ไม่เอาอ่ะฉันจะไปด้วย
เป็นปลาหม้อแล้วคือ ครับ
ก็ได้
แต่อันเนี้ย
อืม
ส่วนมะกรูด
คุณไปรอที่รถก่อนก็ได้นะคะ
แสดงว่าน้ำยำคุณภาพดี
เฮ้ย สีแดงเอาอันนี้เลย
ถึงว่าเราใช้ของดี
เออ เออไม่เอาดีกว่าค่ะ
แล้วก็มันไม่เหมือนสมัยก่อน
สีแดงเอาอะไรก็ได้ เออครับ
เอามา
เธอกินอะไรคะ
เอาไปหนึ่งร้อยบาทพอนะ ก็ได้ ผมจะวิ่งนะ รีบๆด้วย
อร่อยไหม
เวลามันจะหมดเอา
กินข้าวไหม แสดงว่าสองคนนี้รอพ่อกับแม่มา
วิ่งเวี่ยง เหวี่ยงรถแบบนี้
ใช่ไหมคะ
โหยน่ากลัวชะมัดเลย
ดีใจไหมพ่อกับแม่มา ไม่ชวนคุณแม่เหรอคะ
ช่วงนี้นะ ฝนมันตกนะยัน
ปีนขึ้นนะเด้อก็ยัง
อืมยันขี้เก็บมันไต่มานะลูก
เงียบเงียบหน่อยคุณ
เข้าใจ พ่อบอกเตือนด้วยความหวังดีลูก
พามาทำไมที่สวนสนุก
ไม่แซ่นะ
เถอะเถอะนา
หรอก
รถฉันบุ้มหมดแล้ว
มา
เอาล่ะ ทีนี้เราก็ต้องดูนั่นสิ คุณ ข้างๆสวนสนุกของเราน่ะ
อืม ลืมมึน
เดี๋ยวพี่จะพามาดู ที่ที่เที่ยวเหมือนพระราชวังเลยนะ
ล้างมือในห้องน้ำห้องบุรุ
จริงเหรอพระราชวังของน้อง
หนูเปิดไฟไว้อยู่
เราวนมาทำไมเนี่ย
อืมล้างอยู่ฮะเปิดเอาอยู่ฮะ
รถน้องบุบแล้วหรือยังก็ไม่รู้อ่ะ
เด้อมองถังค่ะ
เธอนะน้องพี่ขอโทษนะ
แต่ว่าเริ่มแสค่อยๆเดินไปนะลูกเดี๋ยวมันทะลาก
ถ้ารถน้องบุบอะแต่พี่อะ
อืมนั่นแหละเอามานั่นแหละเออล้างอยู่นั่นแหละ
ต้องพาน้อง
เอามือเลย
ไปเที่ยว ไม่เอา
อืมเอาเลย
เธอน่า มานีเอ้ย
พอเปิดน้ำ
ฉันชื่อแฮเรนค่ะไม่ใช่มานีพี่แอบมีกิ๊กเหรอ
อืม
เออไม่ไม่ไม่จ้ะ
อืมมือเปะอยู่เหรอลูก
ไปทางไหนเนี่ยโอ้ยมึนหัวหมดแล้วนะ
มันติดขน
เออขอขอโทษ ไปทางนี้เหรอ น่าจะใช่ มั้งนะ ไม่เอาไม่เอาไม่ไปทางนี้ ก็ได้ก็ได้ โอ้ยเวียกรถอีกแล้วแล้วน้องตัดบูมเลย
ขึ้นมาลุกขึ้นมายังเจ็บ
เดี๋ยวหนูฆ่า เอ้ย เดี๋ยวจะจัดการนะ เป็นอะไรของน้องอีกแล้วเนี่ย
จ้า
มีแต่คำว่า น่ากลัวทั้งนั้น
หมา พี่โบพาน้องเข้าบ้านไปลูกไป น้องหญิงเขาไป
ทุกคนขารออีก